สวัสดีครับ อันนี้เป็น EP 3 นะครับ สำหรับเติมเงินแล้วก็ไป Copy นะครับ เชื่อมต่อกับ Master เมื่อเรายื่นเอกสารเสร็จปุ๊บนะครับ ขอพอร์ต Copy นะครับ พอเรารอเสร็จ พอเขาเปิดพอร์ต Copy มานะครับ เราจะเจอหน้าแบบนี้นะครับ หน้าแบบนี้ ให้เรากดตรงนี้ครับ Copy กด มันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ เป็นหน้าของโปรไฟล์ Copy นะครับ เข้ามาเสร็จเรากดตรงนี้ครับ ฝากเงินนะครับ อันนี้เขาให้เลือกวิธีการฝากเข้าไปให้เราเลือกเป็น QR code ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลือกเป็นจำนวนเงินนะครับ กี่ร้อยเหรียญก็ใส่ไป100นะครับ กดนี่ครับ แล้วก็ชำระเงินตอนนี้ พอกดชำระเงินเสร็จ จะขึ้นหน้านี้มา ถ้าเป็น iPhone นะครับ มันจะตัวนิดเดียวแหละตรงนี้สามารถซูมมาได้นะครับ ซูมออกมาแล้วก็มา Capture อันนี้ก็แคปไปแล้วก็ไปสแกน หรือมีอีกเครื่องหนึ่งก็สแกนได้เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ จะมีข้อความเด้งตรงนี้ จะมี Gmail เด้งมาก่อน พอ Gmail เด้งเสร็จ คราวนี้ก็จะเป็นแอปข้อความแอปของ vamtage เด้งลงมานะครับ ก็เป็นเงิน เป็นอันว่าเงินเข้าแล้วนะครับ แล้วก็กลับไป ออกจากหน้านี้นะครับ กลับ พอเงินเข้ามาตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ ให้เรามาเลือก Copy นะครับ มาที่ค้นพบ ไปที่ชุมชน พิมพ์นะครับ SMC นะครับ สั้นๆเลย นี่ครับ อันนี้กดเข้าไปเลยครับ Anatomy SMC กดเข้าไปเสร็จกดสำเนาครับตรงนี้นะ กดเข้ามาเสร็จนะครับ ตรงเนี้ยเราจะต้องกดนะครับ กดทั้งหมด จะมีเงินตรงนี้ USD ขึ้นมานะครับ เป็น 100 นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ให้กลับออกไปแล้วก็เข้ามากดใหม่นะครับ แล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้ 100 นะครับ ดูนะครับ ตรงนี้นะ 100 ตัดขาดทุนนะครับ เดี๋ยวเราปรับไป 95 เลยให้มาสเตอร์แก้ไม้เอานะครับ ส่วนกำไรนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปตั้งนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์ปิดเอง แล้วก็ลงมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ปิดนะครับ คัดลอกการซื้อขายที่เปิดอยู่ปิดไป เพราะว่าเผื่อมาสเตอร์ได้กำไรแล้วแล้วเราไปเปิดตอนนั้นเราอาจจะขาดทุนได้นะครับ แล้วกดส่ง แค่นี้เสร็จเลย อันนี้คือผมไม่ได้เติมเงินเข้าไปนะครับ มันเป็นพอร์ตของพี่คนหนึ่งนะครับ ผมยืมเข้ามาอัดวิดีโอแล้วกดส่งเข้าไปปุ๊บนะครับ แค่นี้เองก็เป็นว่าเสร็จแล้ว โอเคครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ทักมาหาผมได้นะครับ